วันนี้เฮาก็สิมาย่างกุ้งเด้อพ่อแม่พี่น้อง ย่างกุ้ง
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เฮาก็จะมากิน
สวัสดีค่ะ กินกุ้งนะคะ กุ้งเผาค่ะ วันนี้มาพบกับช่องอีสานฟิล์มตอนชวนชิมกินกุ้งนะคะ กุ้งเผาตัวใหญ่ๆ กับน้ำจิ้มรสเด็ด อันนี้ตำเองนะคะ แล้วก็มีผักค่ะ มีหลายอย่างค่ะ มีสลัด มีผักหอมค่ะ
คำโปมๆเลยพ่อแม่พี่น้อง
เขาต้องกินข้ามโปมๆแม่นบ่คะมันค่อยแซ่บเนาะ
เอาละเด้อพ่อแม่พี่น้อง
แซ่บบ่ค่ะน้องนุ่น สุดยอดเนาะ
แซ่บ
อืม กุ้งมีแต่มันเลยค่ะ แบบ เป่งๆ มีแต่ตัวใหญ่ๆ เยิ้มๆเลยค่ะ เห็นบ่ เอาเข่ามาจำ อืมแซ่บค่ะมันค่ะ อืม แซ่บอีหลี หัวมันสิเป็นมันๆเนาะ จำเอาไข่มัน จำกับน้ำจิ้ม แซ่บอีหลี คันผู้ใดมักกินเป็นเมี่ยงก็กินเป็นเมี่ยงเลยนะคะพี่น้อง กินกับผัก แล้วสิห่อคือเบิ่ง นี่ค่ะพี่น้องกับผักสลัด ใส่ผักหอมนะคะ ต้องกระตักน้ำจิ้มราด อันนี้ก็สิข้ามปมๆจังมา อืมชอบครับ ท่านผู้ใดบ่มากินแบบเมี่ยงมันบ่ค่ะก็สิมีแบบ บอกออกเลยจำจำน้ำจิ้มเลย
มันมันนะพี่น้อง
อืม
มัน
เป็นแต่แซ่บแฮง
น้ำลายแตก
นี่ค่ะ อืมแซ่บหลายเนาะ จำลงไป อืมแซ่บค่ะ แซ่บค่ะพี่น้อง พี่น้องได้ยังกินแรงแน่เนาะ เบิ่งไข่ ไข่กุ้ง มันก็สีย่างในเตาถ่านเนาะมันก็สีหอมๆ อืมแซ่บคัก
อืม พระคุณ
เฮาสองคนกะลาก่อนเด้อค่ะพี่น้องขอกินขอตัวไปกินต่อก่อน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
นะครับ
แล้วก็กดติดตาม
แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กด Subscribe ด้วยค่ะพี่น้อง มื้อนี้ช่องอีสานฟิล์มกับสวัสดีค่ะ
ละแม่นว่าเด้อน้องคิดฮอดเจ้าทุกเช้าทุกค่ำจักว่าเป็นบุญแต่ปางใดกันวาสนาชายนั้นจั่งได้พบนาง